มาจ้าน้าเล็กมาตอกย้ำกับโปรโมชั่น หน้าไม้ลดราคากันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับมือสอดไม้สักรุ่น S หนึ่ง และ S สอง นะคะ จัดโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะแต่เป็นรางสีเงินนะคะหรือถ้านานาท่านไหนชอบรางสีดำตัวนี้นะคะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นได้อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะคะย้ำนะคะห้าวันสุดท้ายเท่านั้นนะคะอุปกรณ์ที่เล็กให้ไปอย่างแรกนี่เลยจะเป็นท้ายไม้สักสวยๆแบบนี้นะคะหนึ่งชุดนะคะแล้วก็จะเป็นรางมะเฟืองนะคะไปอีกหนึ่งชุดนะคะความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะ ระบบไกของเราจะเป็นไกกล่องสแตนเลสมีเชฟกันสนิมอย่างดีนะคะแบบนี้เลยนะเล็กจะประกอบไปให้แบบนี้นะคะหนึ่งชุด ส่วนตัวปีกนะคะปีกจะเป็นปีกเหล็กนะคะขนาดสี่สิบเซนนะคะรองรับยางอยู่ที่ หนึ่งถึงสี่ เส้นนะคะอุปกรณ์หาปลาที่เล็กแถมให้นะคะก็อย่างแรกเลยก็จะเป็น พี อี พันท่อขนาดห้าสิบปอนด์ห้าสิบเมตรพร้อมขาจับนะคะให้ไปอีกหนึ่งชุดนะคะแล้วก็ยางมาสำเร็จนะคะให้ไปหนึ่งเส้นนะคะแล้วก็พิเศษเลยนะคะพิเศษอีก สำหรับนะนะท่านไหนที่โทรเข้ามาสั่งซื้อหรือว่าทักแชทเข้ามาสั่งซื้อกับเล็กนะคะเล็กแถมลูกดอกให้ไปเลยค่ะสองลูกค่ะตัวนี้นะคะลูกดอกหนาสี่มิลยาวสามสิบห้าเซนนะคะตัวนี้นะคะแถมไปเลย จัดหนักจัดเต็มนะคะสองลูกนะคะลดราคาไม่พอนะคะเล็กยังแถมลูกดอกให้เป็นสองลูกเลยนะนานาเลือกได้นะคะว่าจะรับเป็น S หนึ่ง หรือ S สอง นะคะหรือจะเป็นรางสีเงินหรือสีดำนะคะรางสีเงินราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะส่วนรางสีดำที่เล็กนำมาให้ชมก็จะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะนาเล็กจะส่งให้ฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะย้ำนะคะว่าห้าวันสุดท้ายเท่านั้นนะคะสนใจสั่งซื้อโทรหานาเล็กได้เลยจ้านาเล็กรอรับสายและมีสินค้าพร้อมจะส่งเลยค่ะ